โคตรเกลียดเสียงเฮียนี่เลย
ผมเกมเมอร์นะฮะ
มันคือเฮียอะไรครับ เดี๋ยวนะ
มัน
สวัสดีครับผมวันนี้นะฮะเราอยู่กับพี่ลูวี่คุงนะฮะ
เกมเมอร์
พี่เดี๋ยวดิเฮีย โอเคนี่คือพี่ลูวี่นะครับผมพี่ลูวี่ของน้องๆนะครับ
สวัสดีครับฮัลโหลโอเยสวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่ในอะไรพี่ลูวี่
ครับ
เฮ้ยพี่นะรู้จักป่ะแบบเวลาดา
ให้พี่ลูวี่พูดก่อนไอ้เฮีย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ กูต้องไปตัดใช่ไหมเนี่ย
หมดเนี่ย
โอเค
โอเคก็ฮัลโหลโอเยมึง
พี่ลูวี่ ชลิปมึงบังกล้องกู
อันนี้ก็คือ map Blackout สองนะครับก็คือเป็น
กดเถอะ
map เอ่อชื่อว่า Slender Forest นั่นเองเป็น
อ่า
เฮ้ยพี่วี่เดี๋ยวก่อนนะแมปที่สามแล้วไม่ใช่เหรอ
มึงจะขาดตะเพียอะไร
เนี่ยเนี่ย
วันนี้คุณจะได้พี่วี่ก็จะได้พูดไหมเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเอาพลใหญ่ออกไปก่อนได้ไหม
ฮะ
ก็
ตามมาแล้วครับ
โดนแล้วโดนสสชแทรกซ้อนแน่เลย
คือ ไม่ไม่เอาตรงป่ะ ทหารก็มีตั้งหลายคนทำไมพี่ไม่มีชื่ออื่นบ้างวะ
พี่พี่ครับ Blackout คืออะไรครับ
โอเค Blackout ก็คือเป็น map เอ่อเป็น
เฮ้ยมุมห้อง
custom map ที่เอาไว้เล่นเป็นเอ่อ
ไอ้ชี้นี่ก็บังกล้องกูจัง
ไปแล้ว
เป็นแบบกิจกรรมเล็กๆนะฮะที่แบบจะเป็น
กูอยู่ในมุมแล้ว
ละมุมละมุม
คนหนึ่งก็จะเป็นผู้ร้ายนะฮะเหมือนกับเป็นผีนะครับคอยไล่ฆ่าเพื่อนๆนั่นเองนะฮะ
อืม โอเค
มันไปอัดตูดกันตรงมุมห้องแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นะก็คือ game mode มันจะมีสามแบบคือ Casual นะฮะ Hardcore แล้วก็ Realism นะฮะซึ่งเดี๋ยวเราจะเล่น Realism กันนะครับ Casual ก็คือแบบเออจะรู้นะครับว่าใครเป็นผีนะครับเป็น Chaser นะฮะแล้วก็ถ้าเป็น Hardcore นี่จะไม่รู้นะครับในช่วงแรกว่าใครจะเป็น Chaser นะฮะจนกว่าจะมี First Blood นะฮะ Realism เนี่ยน่ากลัวสุดคือทุกคนจะไม่เห็นชื่อครับแล้วก็ ทุกคนจะไม่รู้เลยว่าใครคือ Chaser ตัวจริงคือคุณสามารถที่จะโกหกใส่กันได้
คือเอาจริงๆป่ะเปลี่ยนชื่อ map Blackout เป็นตอแหลเดียว
เดี๋ยวนะ
คือคือแม่งแม่งคอนเซ็ปต์แม่งตรงมากอะ
เออแต่ ไอ้ ไอ้ชี้นี่มันต่อแหล่แลนวะโอเคครับพี่เราพร้อมไหมฮะ
ตอแหล
โอเคครับ เออเชิญท่าน
ฟิวจิตสัมผัส
หก หกนาย
ไปเลยครับกดเลย
กดนะฮะ
อ่ะให้ผมกดเหรอ
กดเลยฮะ
นะ
ให้ให้บอลแมนกด
อ่า
เชิญท่านประธานขึ้นสู่ยอดเสา
เอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เจ้าของทีเอส
ต้องต้องเปิดเพลงมหาเลิกอะไรนั่นก่อน
ทำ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 ท
แต่
ดู skin กูเลย
ำ
skin กูกลัวผีมากเลย
มึงออกไป
สี่สามสอง
ทรี
หนึ่ง
พี่วี่มันมืดกันไปแล้วเปิดไฟ
โอเคคือคือกูไม่ใช่ chaser นะกูไม่ใช่ chaser
แล้วแล้วจะไปตรัสรู้ได้ไงวะว่าตัวเองเป็น chaser เปล่าวะ
มันไม่ใช่ทัวร์ดิ
ก็คือ ถ้า chaser ครับมันจะไปเกิดในห้อง chaser เลย
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
นะฮะมึงนี่เองน้ำตก
ไม่ใช่ผม
แดงหมดเลย
ไอ้เหี้ยอย่างนี้พี่วีแม่งเป็นแน่เลยวะ
พี่อย่าไม่เอาผมกลัวพี่แล้ว ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอย่าเข้ามาใกล้กูใครวะ
ไหนวะ
ไอ้
ไอ้เหี้ยกูเจอคนเอก พ่อมันไอ้เหี้ย ช่วยด้วยช่วยกูด้วย
โหเฮีย นาย นายที่กูเคารพแม่งกีเป็นสตรีเลย
เอ้ย ไอ้เหี้ย
พี่หน้าเฟรลี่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 
หลบไหนกันเนี่ย
เฟลลี่เหี้ยอะไร
ที่นายที่กูเคารพแม่ง
ออกไป อย่ามายุ่งกับกู
แม่งกีเป็นกระเทยเลยเฮีย
อย่ามายุ่งกับกู
หมดแล้ว
พี่หน้าครับ
ผมลืมบอกอย่างหนึ่งคือใครที่ตายแล้วครับห้ามบอกนะครับว่าใครเป็นคนฆ่านะฮะ
พี่หน้าครับ ครับครับผม พี่หน้า
พี่
ใจเย็นน่าใจเย็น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 
อย่า อย่ากูไม่เชื่อใจทหารกูไม่เชื่อใจทหารกูไม่เชื่อใจทหาร ออกไป
ไปแล้วหนึ่ง
คือผมผมพยายามจะติดต่อทุกคนแล้วแต่ทุกคนก็อิกนอผมแล้วสุดท้ายก็ผมให้ปล่อยให้ผมตายอย่างโดดเดี่ยวอ่ะแม่งทุกคนโคตรใจดีเลยอ่ะ
ไม่มีใครเชื่อใจใครอ่ะโหมดเนี้ยคือ
เออ
เอ้ยผมผมเห็นหน้าฆาตกรชัดเจนนะฮะ คนทำอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ
เฮ้ย
กูบอกว่ากูไม่เชื่อใจทหาร
พี่นะ
ระวังระวังทหารไม่เลี้ยวเรียบร้อย
เอิมเอิม สาม
ชาติ
อ้าวใครเนี่ย
ก็ผมตายแล้วมันก็ต้องเห็นดิ
เอาละครับเราไปตามหาดูว่าเขาเกิดอะไรขึ้นกันที่ไหนกันบ้างนะ
อย่าอย่า
และนี่คือการถ่ายทอดสดการแข่งขัน
ไอ้พี่ผมมีคำถาม
Blackout แห่งประเทศไทย
ให้เสียงภาษาไทยโดย
ว่า
ไอ้
Nakgamer และเกมเมอร์ผู้เร็วแต่ไม่ค่อยดังเท่าไหร่
มันมันก็คนเดียวกันปะวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
มันก็
เออพี่ผมปวดท้อง
เฮ้ยผมเจอแล้วผมเจอแล้วเชี่ยผมเจอทหารแล้ว ไปเลย
ขอทหารอดทนเข้มแข็ง
วันที่ชาติและองค์ราช
ระหว่างผู้ช่วยกรมกับนายก
มันมันจะปฏิวัตินายกนี่หว่า
ไอ้เหี้ยทำไมพวกมึงชอบคุยกันแต่เรื่องเสี่ยงคุกวะ
เนี่ยแต่วันนี้คอสอชอแม่งแทรก
มีฮัทรูปนะ
วันนี้เราจะหากันเจอไหมครับเนี่ย
นั่นดิ
เฮ้ย sudden death ว่ะ
อ้า ว
เนี่ยมันจะเจอกูตอนนี้แหละ
sudden death คืออะไรพี่
โอเค Sudden Death จะทำให้ chaser ไม่ติด bind ครับ
เฮ้ยอีกหนึ่งนาที
ว้านาทีหนึ่ง
เหลืออีกหนึ่งนาที
ไอ้ คือแมปแม่งก็ป่าลกทึบชิ
เฮ้ยมาแล้วเว้ย
เฮ้ย
บหายเลย
เฮ้ยเอาแล้วครับผมเกิดการไฟกันแล้วครับโอ้โหเกมจบไปแล้วนะโอ้ไม่น่าเชื่อว่ะ
เกือบชนะว่ะนิดเดียวนิดเดียว
ไม่ไม่คือกำลังจะรีฮัทกำลังรีทัชรูปอยู่เลย
กำลังจะรีทัชรูปอ่ะ
เปิด
ชิวชิว
เปิดเปิดโปรแกรมขึ้นมาเนี่ย
โดดลงมาเจอพอดี
เดี๋ยวนะนี่มันวิชาซ่อนพรางใช่ไหม
จำไว้นะครับเล่นแบบนี้ skin ทหาร โอ พี
โอ พี ฮะ
เออต้องต้อง nerf skin ทหารแล้วล่ะ
nerf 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 มัน nerf มัน เฮ้ยระวังท่านผู้นำขว้างโพเดียมนะเว้ย
วันหนึ่งวันหนึ่งพี่วี่เข้าไปกลางป่าฤาษีก็เลยถามว่าใส่กางเกงในหรือเปล่า
Shut up และเพ
นะ
Shut up แล้วเพ
เปล่า
เฮ้ยอยา
วิ่งดิวิ่งเอวิ่งดิเอวิ่ง
วิ่งพวกวิ่งเอวิ่งเอ
ไอยพี่ผมมีคำถามอ่ะ
ว่า
ฮะเฮโดแบร์อยู่ไหนเอ่ย
เฮ้ย อย่าเลท
ชิบหายแล้วกู
อย่าเลทผมนะผมไปเข้าห้องน้ำก่อนอย่าเลทผมนะ
ตอนนี้เห็นชื่อไหมครับ ถามหน่อยดิอ๋อถ้าไม่ถ้าไม่ยอม
ไม่เห็นดิเขาเป็น realistic
ไม่เห็นครับ มันเป็น realism ครับ น้ำตกมึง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 
อะไรอีกอะพี่คือผมทำเหี้ยอะไรคือผมก็ผิดเหรอวะ
เออ
ไอ้เหี้ยคือคนจะหาที่ซ่อนดีๆนี่ก็
ที่ตอนตอนแรกหาไม่เจอไม่ไปไหนแล้ว
พี่ทำไมพี่ทำเงี้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยกูรู้ว่าใครเป็น
พี่ไม่ชอบแกล้งน้องว่ะ
เออพี่วีชอบแกล้งน้องอ่ะ
เออ ไม่ใช่พี่วี่เหรอที่ถือกระดูกอะไรนั่น
ไม่กูเห็นน้ำตกถึงกระดูกจริงๆ
ฮะ
เชื่อกู
ไอคือไอปกติคือไอคนที่พูดก่อนนี่คือคนที่มีไม่ใช่เหรอฮะ คือ
เอาเอางี้ไหม
พี่วี่ถ้าถ้าพี่วี่คือผมไม่รู้นะว่าไอเชเซอร์มันถืออะไรแต่พี่วี่พูดว่ากระดูกนะคือแสดงว่าพี่วี่อ่ะเป็นหรือเปล่า
เอาเอางี้ไหม คน
ไว้เราเห็น
ทุกคน
อยู่ด้วยสิ
ด้านในถึงกระดูกเต็มๆเลย
ทุกคนทุกคนให้แฟร์ๆไหม
ฮะ ให้
ไอ้เหี้ยกูว่ากูเจอชาลีฟว่ะ
เหมือนกูเห็นแล้วว่ะ ไปแล้วแหละ
ชาลีฟชาลีฟหันหลังดิ
ฮะ
เห็นกูปะ
อะไรไหนไม่เห็น เอาพี่ตายแล้วเหรอ
ไม่ไม่ยังไม่ตาย
เอาแล้วพี่พี่อยู่ไหนอะ
ไม่บอกเว้ย
อยู่หลังพี่ลีฟแน่
ไม่อ๋อกูเห็นแล้ว มาหาพี่กัน
พวกพี่ใจร้ายมากเลยอ่ะคือทำไมชอบทิ้งให้ผม
ไอ้เหี้ยมันออกไปนี่ที่อยู่กู
ทำไมคือชอบทิ้งให้ผมอยู่คนเดียวตลอด
ไอ้ พี่ผมขออยู่ด้วย
มึงเดี๋ยวเราตายด้วยกันนะเว้ยไอ้เหี้ย
เลยอ่ะ ฮะเอา
เฮ้ย
ผมจะเป็นคนแรกแล้วแหละ
จำไม่ได้นะฮะกด Blackout รวมกันตายหมู่แยกกันอยู่
รู้สึกไม่ไหวว่ะ
พี่ไม่เคยฟังกฎของอริสโตเติลเหรอเขาได้กล่าวไว้อะรวมกันเราอยู่ทิ้งกูมึงตาย
ตายทีละคน
เออ
อริสโตเติล
รวมกันแล้ววอดวายแย่งกันตายไปอยู่จี
คือตอนนี้ยังไม่มีใครตายอ่ะตอนเนี้ย
เอลเมนโอพี
หรือว่าไอ้คือพี่วีพูดอย่างนี้คือพี่วีอยากให้มีคนตายป่ะแสดงว่าพี่วีเป็นแน่นอน
เออ
เออพี่วีเป็นใช่เปล่า
ชัวร์
ไอ้เหี้ยคือกลัว ไม่กล้าออกจากที่ซ่อนตอนเนี้ย
ฮะกลัวนี่คือเนื้อชนิดหนึ่งเหรอพี่
นั่นมันวัวครับ
วัว
ไอ้เหี้ยมาแล้วว่ะ ไอ้เหี้ยมาเนี่ยผมเปิดเอง
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กลัวคนนั้น
เราเหล่านัก
กลุ่มกอราชาดินแดง สวัสดี สวัสดี
ยังยัง
เมื่อกี้
มันยังไม่
เสียงมาแล้วอ่ะ
เมื่อกี้
ตับตับตับ
เมื่อกี้ผมเห็นพี่วี่เดินผ่านผมไป
เฮ้ย ไหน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 
โอโล
ฮัลโหลพี่เอง
เยี่ยเค
เหี้ยเหี้ยเหี้ยตับตับตับ
อ้าวพี่แล้วเราคืนนั้นกับสมสมชายอ่ะ
โอ้โหเอาแล้ว
ไอ้เหี้ยสมชายนี่คือใครวะ
คนนั้นมีพี่ตอนที่พี่ที่พี่เล่าให้ฟังตอนที่เขาชนไก่แล้วเขายื่นมือมาถามในเต็นท์พี่อ่ะมีมาม่าไหม
ทำไมต้องมีมาม่าวะ
ไม่รู้อ่ะ
ไอคนที่เขาเป็นกระเทยอ่ะแกแกแกมีมาม่าไหม
มันเหลือ ทำไปไม่ได้แจกฟรีเลยอ่ะ
ไป
ไป
ขณะนี้เหลือ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ใครเดินผ่านกูไปอีกแล้ว
สองนาที
เมื่อกี้เว้ยเมื่อกี้เว้ยผมจะเล่าให้ฟังนะฮะเมื่อกี้นะฮะ มีคนดังสองคนเดินไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้เล่าเลยไอ้สัตว์
แม่ง
ก็เนียน
ไอ้
คือคือเขาเขาไม่เดินผ่านพี่ไปเขาไม่คิดจะเข้าหาพี่เพราะเขาก็กลัวเหมือนกัน
เออ
หมอ
เฮ้ยถ้าเราเป็นถ้าเราเป็น The Chaser อะป่านเนี้ยเราไล่ฆ่าแล้ว เราไม่มาแอบซ่อนหรอก
เรากำลังเห็นคนคนกำลังสตาร์กำลังกำลังจะสตาร์ขาด
อะไรวะ
อ้าวจะตาขาดชิบหายแล้ว
แต่ตาขาดก็เชื่อมนี่ครับ
เรียบร้อย
เอาครับวันนี้นะครับยินดีต้อนรับสู่ช่วงเวลา ไอ อาร์ พี จี หันษาคาเฟ่แอนด์เฟรนวันนี้เรามีนักแสดงชั้นยอดอย่างคุณน้ำตกนะครับผมเขาจะมาเล่นมุกแป๊กให้เราฟังกัน
อุ้ยเหี้ยชิบหาย
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้เมื่อกี้อะไรวะเมื่อกี้อะไรวะ
เฮียผมขออนุญาตปิดรายการไปเพียงเท่านี้นะฮะ ไม่มีใครสามารถจับพี่ Nakgamer ได้นะเพราะพี่ Nakgamer เป็นหมี
คนอะไรเป็นเฟรมหมี
คน
เฮ้ยโอ้โหเพลงอะไรเนี่ย
เฮียไม่โคตรเกลียดอะ ไม่เอานะไม่เอานะออกไปเนวรอน เฮ้ย sudden death
เสียวว่ะ
พี่นาคอยู่ไหนครับ
ไม่บอกครับพี่
พี่นาคครับพี่นาคครับสนใจตบโลชั่นกับผมไหมครับ
มึงไปเล่นตรงนู้นเลยนะมึงไปเล่นตรงนู้นเลยนะเห็นเห็นป้ายปะเห็นป้ายปะที่นั่งน้ำตกอะไปนั่งตรงนู้นไปไป
พุ่งหลังยังไวกว่า
เอาแล้วผมมีการไฟกันเกิดขึ้นแล้วครับผม ไอ้เหี้ยกูรู้เลยว่าใครเป็นเนี่ยกูรู้เลยว่าใครเป็นเนี่ย เอ้ยรอดแล้วเว้ย รอดแล้วเว้ย
ผ่านน้ำตกอ่ะเห็นน้ำตกไม่ถึงกระดูกอยู่อ่ะ
คือคือตอนผมวิ่งไปเจอน้ำตกอ่ะผมตีผมตีน้ำตกไปหนึ่งทีไปน้ำตกมันก็กรีด แล้วแม่งกรีดแม่งแบบแม่งเหมือนจริงมากอ่ะคุณนึกว่าแม่งไม่ได้เป็นเนี่ยสภาพแม่งหยิบกระดูกมาคิดในใจ
ไอ้เหี้ยคือคนจะหาที่ซ่อนดีๆนี่
ที่ตอนแรกหา
ทำไมพี่ทำเงี้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันเหลือกระดูกไอ้สัตว์มันเหลือกระดูก
คืออารมณ์แม่งเปลี่ยนเลยโอ้โหสตรอเบอรี่ยิบหายเลยแม่งหยิบกระดูกแล้วตีกู
ไอ้เหี้ยน้ำตกแม่งตอแหลสัตว์อ่ะ
เนี่ยประโยคฤาษีแม่งเด้งในหัวฮะแล้วซ้อนว่าอย่าไว้ แม่งง้างกระดูกตี
เราจะดูแลประชาชนครับพี่นาค
เดี๋ยวมาอยู่บนนี้ปลอดภัย อยู่บนอยู่บนโพเดียมเนี่ยปลอดภัยแน่นอน
โพเดียม
ต้องซ่อนเนี่ยมาก็วิ่งก่อนเลย
โพเดียมเดี๋ยว
พี่นาคตามผมมาพี่นาคตามผมมาตามผมมา
ไปครับท่านผู้นำเชิญเลยฮะ อย่าปาโพเดียมใส่ผมก็พอละ
เฮ้ยกูเห็นชื่อใครยาวๆตรงนั้น
เอ้ยเดี๋ยวนะไอ้นี่มันที่เราซ่อนเมื่อกี้นี่หว่า
เฮีย ใครเนี่ย
ไอ้เหี้ยอย่าเปิดเพลงเดี๋ยวกูโดนลิขสิทธิ์
ตายวะ ทำไมตายยากจังอะ
อ้าว
คือคือพี่วี่ก็อยู่แถวนั้นทำไมมึงเล็งแต่กูวะ
อ้าวอยู่ละโอ้ขอบคุณ
เฮ้ยไอ้มึงจะบอก
เฮ้ยไม่ใช่แล้วผมคือผมห่างจากจุดที่พี่วี่อยู่มาตั้งเยอะแล้วคือตอนแรกผมอยู่กับพี่วี่ไงแล้วพี่วี่ก็ทิ้งผมไปอ่ะ
อ่าน้องไปฟ้องนายไปขายเพื่อน
คือเห็นแต่ชื่อเชเซอร์อะไม่เห็นชื่อคนอื่นเลยอ่ะผมงงแป๊บ
เชเซอร์
เย้กูรอดแล้วเมื่อกี้เกือบตายอ่ะ
เจอเลย
เมื่อกี้เกือบมาถึงผมแล้วเมื่อกี้แค่ห้าบล็อก
คือผมไม่รู้ว่าพี่นาคซ่อนตรงไหนอ่ะผมงงมากเลย
เดี๋ยวว่าอะไรพี่วี่ครับผมยังหาพี่ไม่เห็นเรายังไม่เห็นพี่วี่เลย
คือจะบอกว่า
จริงจัง
อยู่ข้างหน้านายแต่แต่นายเดินผ่านไป เออ
ไอ้เหี้ยแล้วคือมีแต่ผมที่ตายอ่ะคิดดู
เกิดมาซวยน้ำตก
ผีหมด เอาอีกแล้วเลย
เอาละครับผมสามสองหนึ่ง
อ้าวพี่หน้าหาที่ซ่อนตัวเองไม่เจอทั้งนั้นแหละ
ไอ้เหี้ยทางตันอ้าไอ้เหี้ยใครวะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยจะต่อยผมทำไมวะ
ไม่รู้กูไม่ไว้ใจใครทั้งนั้นอย่ามาเข้าใกล้กูอย่าเข้ามาใกล้กู
ไอ้เหี้ยคือพี่นาคผมมีคำถาม
ไม่ ไม่ ไอ้ต้องมาถามกูไปคุยกับมึง
ไม่คือ
ไม่ไม่เอาไม่ไม่หยุดมึงอย่ามึงไปไม่ฟังกู
คือ ฟังผมก่อน คือคือถ้าคือผมตามหลังพี่นาคมาตั้งแต่เกมเริ่มคือถ้าเป็น chaser อ่ะมันต้องไปอยู่ที่ห้องไม่ใช่เหรอ
มึงอย่าไป ไม่
เออแต่มาตีกันได้อะโหมดเนี้ยมันตีกันได้
เออ เออ ไอพี่นาคข่าวร้ายใครตามหลังเรามาไม่รู้อ่ะ
กูไม่รู้ไม่รู้จักมึงเป็นใครวะ
กูกูกูดูอยู่ว่าพอยใครขึ้นอ่ะ กูรอดูว่าพอยใครขึ้นอ่ะ
น้ำตก อย่ามายุ่งกับกูไปไหนก็ไป
ไอพี่นาครวมกันตายหมด
เฮ้ยอยู่ไหน
มึงทำให้กูทำไม มึงทำกูมาทำไม
ไปก็ได้วะแม่งทุกคนทิ้ง
นั่นไงเอาแล้วโอ๊ยโอ๊ยนั่นมาแล้วเออ
เรียบร้อยรู้แล้วครับว่าใครเป็น
เฮ้ยรู้
เอาแล้วผมเรารู้แล้วฮะผม
เขามีโชคชะตาว่ะ
คะแนนเขาขึ้นนะฮะอืม
เพราะมันขึ้นคำว่า using
ผมมีโพเดียมครับ
อ่ะน้ำตกกลับมาน้ำตกกลับมา
นายก
ไอ้เหี้ย
ผมมีโพเดียมครับ
คนนี้ไม่ต้องบอกกันก็รู้
ไอ้
ตลกว่ะ
เป็นใคร
พี่นาคถ้าไม่ย่อตัวเขาจะเห็นชื่อนะ
เอาจริงเหรอ
แม่งหลงอ่ะ
พวกเขาจะมีทางเจอพวกเราน้ำตก ที่ซ่อนของเรานี่สุดยอดที่สุดในโลกแล้ว
ใช่ สุดยอดมากพี่
แน่ใจ
ไอ้เฮียแต่พี่ต้องจำวลีนี้ให้ดีนะรวมกันตายหมู่
ใช้เต้นเรลิซึมมันฆ่า chaser ได้
บัว บัว
อ้าว
อ้าว
เย้เพื่อนตายแล้ว
อ้าว
แตกไว้สองคน
อ้าวมีประเด็นน้ำตกมีประเด็น
กูบอกแล้วว่ากูเปิดไอ้
ผมหลงอยู่ ตายเลย
พี่นาคเราต้องนิ่งเข้าไว้นะถ้าเรานิ่งไว้อะเราจะปลอดภัยแน่นอน
จริงเหรอ
จริงจริง
นี่ตอนนี้จอกูเขียวเลยน้ำตก
ไอ้เหี้ย
กูหันหน้าเข้าหญ้าเลย
ไหนกันเนี่ย
เออผมผมว่า ผมว่าเราต้องปลอดภัยแน่นอนพี่
ไม่อยู่ในพงหญ้า
everything is gonna be alright ครับ
We gonna survive this shit
ทุกอย่าง ข้าวทั้งหมดใช่ไหม
เห็นไหมน้ำตกที่ซ่อนพวกเราดีมากขนาด spectator ยังหาไม่เจอเลย
ใช่แล้ว
สเปกเตอร์กดหนึ่งครับมันจะไปหา
เอาชิบหายน้ำตกเขารู้แล้วเราอยู่ที่ไหน
โอ้ขอบคุณมากครับพี่อยากรู้อ่ะ
อ้าวเอาแล้ว
รู้ป่ะ
สุดๆฮะ
แต่คนเนี้ย
ไอพี่ตานี้เราต้องรอดไปด้วยกันนะผม
เอ้ยได้อยู่
อืมรอดรอดแหละ
ผมไม่อยากตายอีกแล้วอ่ะคือแม่งแม่งตายตลอดอ่ะ
ไม่น้ำตกเราจะต้องรอดไปด้วยกันเว้ยเราต้องผ่านค่ำคืนนี้ไปให้ได้ด้วยกันสองคนน้ำตกเรามาถึงจุดจุดนี้ได้ยังไงน้ำตก
ไม่ไม่รู้ผมตามพี่มา
หลงอยู่
เย้ วู้ฮู้
เออ
วู้ฮู้
เหนื่อย
แต่ว่าอยู่อยู่อยู่มุมนั้นแน่เลย
ตกแทงหน่อยแทงหน่อยแทงหน่อยอือ
เย้
เฮ้ย
เย้
โดนนายกตบตายเลย
กำอย่าคว้างโพเดียมใส่ผมครับผมกลัวแล้วต้องขอบคุณพี่วี่มากฮะที่ทำให้ผมรู้จักความสามัคคี
ฟินเลย
ความตอแหลดิพี่
และความเชื่อใจ
และความเชื่อใจน้ำตกเนาะ
และความตอนแหล
จับมือหน่อยจับมือหน่อยได้ข่าวว่าตอนต้นเกม้แม่งผมแม่งไล่น้ำตกมึงอย่าเข้ามาใกล้กูอย่าเข้ามาใกล้กู
เย
ไอ้น้ำตกไม่เป็นตัวดีเลยไม่ถือกระดูกไอ้ตอนเจอครั้งแรกไอ้เหี้ยไม่แบบวิ่งแทบไม่ทัน
โอ้ย ตีสามครึ่ง
เอ๊ะความตอแหลเป็นคุณสมบัติของปีศาจ
โอนะน้ำตกโอนะ โอเคฮะ
โอเคครับผมก็
งั้นเดี๋ยวไว้เจอกัน
ครับผม
โอเคครับ
ขอบคุณครับบ๊ายบายครับดูดู
ราตรีสวัสดิ์ฮะ
บ๊ายบายฮะเฮ้ยท่านผู้ใหญ่อย่าพลาดโพเดียมใส่ผมอย่าพลาดโพเดียมอย่าพลาด
นี่ครับ